สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมามาดูเครื่องกรองน้ำดื่ม R O นะครับเป็นตู้กรองน้ำดื่ม R O ที่สามารถกดจ่ายได้เลยไม่ต้องหยอดเหรียญนะครับเหมาะกับอะไรมาดูกันเลย ตัวนี้นะครับ เราพามาดูระบบกรองน้ำดื่มในตู้น้ำนี้นะครับ ราคาย่อมเยา ตัวนี้หมื่นกว่าบาท นะครับ เป็นระบบ R O อ่าประมาณกี่ขั้นตอนวะเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดขั้นตอนนะครับ ก็คือมี พี พี คาร์บอนเรซิน post carbon post resin แล้วก็ R O แล้วก็คาร์บอนนะครับแล้วก็มีถังเก็บน้ำร้อยลิตรสองร้อยลิตร ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นแบบกดได้เลย ไม่มีหยอดเหรียญนะครับเนี่ย กดได้เลยไม่มีหยอดเหรียญนะครับ อ่ามันจะตัดระบบหยอดเหรียญออกไป
อืม
เหมาะกับ ร้านอาหาร หรือโรงงานที่มีพนักงานตั้งแต่ ห้าคนสิบคนขึ้นไปประมาณนี้นะครับก็สามารถกดน้ำได้เลยนี่นะครับ เนี่ยน้ำดื่มสะอาดระบบ R O นะครับ อันนี้มีหยอดเหรียญในตู้นี้
นี่ตัวนี้ไม่มี
เนี่ยสไตล์สติกเกอร์หน้าตู้มันจะเป็นสไตล์อย่างเงี้ย ก็คือกดจ่ายได้เลยนะครับไม่ต้องหยอดเหรียญ อ่าสมัยก่อนนะครับพวกโรงงานอุตสาหกรรมที่มีพนักงานห้าคน สิบคนยี่สิบคนเขาก็จะซื้อเป็นขากรองน้ำสแตนเลส
อืม
ซึ่งบางทีมันดูแลรักษายากมันดูแบบไม่ค่อยสวยงาม อ่า ผมเลยทำเป็นตู้แบบไม่ต้องหยอดเหรียญนะครับตู้นี้คือไม่ต้องหยอดเหรียญ เหมาะกับร้านอาหาร ที่อยากไว้ผลิตน้ำเช่นร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านก๋วยเตี๋ยวได้ไหม
ได้
อ่าก็กดน้ำใส่เหยือกไปเลย
ครับ เขียนไว้ลูกค้าบริการตัวเองกด
เอาลูกค้ามา ใช่ลูกค้าบริการตัวเองซื้อไปประมาณหมื่นเก้าบ้างตัวนี้
เออ
นะครับก็ กดน้ำใส่เหยือกกดน้ำไปต้มน้ำซุปกดน้ำไปให้ลูกค้ากินได้ร้านอาหารใหญ่ๆนะครับก็คือ ผมทำติ๊กเกอร์ให้ได้เลย อ่า น้ำดื่มบริการตัวเอง ระบบ R O Reverse Osmosis นะครับประมาณนี้เลยนะ เออ หรือโรงงานอุตสาหกรรมที่มีพนักงานที่อยากเอาพนักเอาน้ำมาให้พนักงานกินนะก็สามารถซื้อตู้นี้ไปไปติดตั้งได้เลยนะครับไปตั้งได้เลยเนี่ยตู้กรองน้ำนะครับนี่ตู้ตู้นี้สองร้อยลิตร นี่สองร้อยลิตรอยู่ทางนี้
นี่ตู้สองร้อย
อ่านี่ตู้ใหญ่นี่อยู่ฝั่งนี้นี่เองนี่ครับตู้สองร้อยลิตรเลยนะ ตัวนี้น่าจะสองหมื่นนะครับแต่มันก็ยังถูกกว่าพวกขาสแตนเลสนะ เก็บน้ำได้เยอะนะครับนี่เสร็จแล้วสวยงาม มีไส้กรองมีอะไรครบนะครับสนใจสั่งซื้อมาได้เลยนะครับตู้นี้ นี่นะสองร้อยลิตร บอกใหญ่ๆเก็บน้ำได้เยอะ ลองคิดภาพตามนะครับว่าเป็น อ่า อยากให้พนักงานมีน้ำกิน ซื้อตู้อย่างนี้ไปเลยดีกว่า อ่าหรือแค่บางคนมีตังค์นะครับ ไม่รู้จะตังค์ไปทำอะไรนะ เปลี่ยนสติกเกอร์ เปลี่ยนสติกเกอร์บอกว่าให้กดฟรี
อืม
เหมือนผมนะแล้วก็ไปตั้งหน้าบ้านให้คนกดฟรีได้นะครับนี่ตัวอย่างนี่ตู้นี้เลยที่ผมเอาไปส่ง อันนี้ไปบริจาคครับที่แถววังน้ำเขียวเป็นหมู่บ้านนะนี่นี่ผมกดฟรี มันก็คือตู้เมื่อกี้แหละตู้ที่ทุกคนได้ดูก็คือตู้กดน้ำที่เอาไว้ใช้ ในร้านอาหารในโรงงานอุตสาหกรรม โรงงานที่มีพนักงานนะครับให้พนักงานกินฟรีแต่เราเอามาตั้งแค่หน้าบริษัทให้คนอื่นกดฟรีได้ด้วยนะครับ ไม่ต้องหยอดเหรียญกดได้เลยตู้นี้นะครับกดได้เลย ผลิตน้ำได้วันหนึ่งก็ สั่งได้นะหกร้อยลิตร หนึ่งพันสองร้อย ลิตร หรือจะเอา สองพัน ลิตรอย่างเงี้ยเราก็ติดตั้งอุปกรณ์อะไรไปให้ได้
อืม
แต่แนะนำว่าสักหกร้อยลิตรเนี่ยตัวเนี้ยหกร้อยลิตรนะครับต่อต่อวัน หนึ่งพันสองร้อย ลิตรต่อวันก็พอละอืมเอาไปบริจาคประมาณนี้ครับก็สามารถทำได้ ดังนั้นนะครับใครสนใจนะครับ อย่างตู้เนี้ย ร้านอาหารเนี่ยซื้ออย่างนี้ไปเลยดีกว่านะครับไม่ต้องไปหยอดเหรียญ นี่ไม่ต้องหยอดเหรียญตู้ใหม่นะครับตู้ใหม่ยังไม่แกะสติกเกอร์ออก ไม่ต้องไปหยอดเหรียญเอาไปพนักงานกินฟรี สะอาดทำความสะอาดง่ายไหมคิง
อืม
ทำความสะอาดง่ายไหม
ง่าย ง่ายไหม
มันก็ง่ายไงก็เอาแค่ผ้าชุบน้ำเช็ดนะครับไปตั้งตรงในบ้านมันก็ดูไม่ขี้เหร่นะ
ง่ายไง
ไปในร้านอาหารไปในบริษัทของคุณ ก็ให้พนักงานกดกินฟรีได้ไม่ขี้เหร่
แต่แต่ถ้าแบบว่าเอาไปบริจาคใช่ไหมไอเนี่ยที่คิงเจอนะครับคือเอาไปบริจาคเนาะแล้วคนที่เขามากดกินอ่ะบางคนอ่ะเขาก็มาทำความสะอาดให้เรานะ
มันไม่ใช่ปัญหาไง
เออใช่เป็นความแบบเนี้ย
มันเป็นข้อดีอันนั้นเขาก็รู้จัก เขาเรียกอะไรวะเขารู้จักดูแลช่วยเรา
อืม
ผมเคยบริจาคไงมีมีคนมากดน้ำเขาเอาผ้ามาเช็ดตู้ให้ด้วยซ้ำ <laughs> เป็นความรู้สึกดีๆนะครับที่ที่เห็น เขาก็ขอบคุณประมาณนี้แต่เนี่ยคลิปนี้ผมพูดถึงตู้น้ำที่ที่จะไปตอบโจทย์คุณในกรณีที่ว่า เอาไว้ให้พนักงานกินเอาไว้ให้ลูกค้ากิน ร้านอาหารหรือเอาไว้ปรุงอาหาร อ่าเอาไว้เสิร์ฟตามโต๊ะต่างๆไม่ต้องไปกรอกน้ำถังหรือยกน้ำถังนะครับคุณสามารถซื้อชุดนี้ไปเลย ราคา สองหมื่น นะครับอ่าแล้วคุณก็ไปตั้งตึ้ง ไม่ต้องหยอดเหรียญไม่ต้องอะไรมันก็ไม่เสียง่ายนะเพราะไม่มีระบบหยอดเหรียญไม่มีอะไรนะครับก็คือกดจ่ายได้เลยนะครับ ประมาณนั้นนี่คือกำลังจะสื่อประมาณนั้น เออเพราะหลายคนทักมาไม่เอาหยอดเหรียญได้ไหมได้ครับผมก็ทำให้แล้วไม่เอาหยอดเหรียญเนี่ยไม่เอาหยอดเหรียญ
ไม่เอาหยอดเหรียญ
อืมไม่เอาหยอดเหรียญ
ไม่มีหยอดเหรียญ
ก็แค่มีน้ำมีน้ำหมดแล้วก็กดจ่ายได้เลยประมาณนี้นะไม่เอาหยอดเหรียญ ก็ได้นะครับสรุปว่าได้นะ
ได้
ใช่ นี่แหละไม่เอาหยอดเหรียญทำให้แล้วมีร้อยลิตรกับสองร้อยลิตรนะครับ สั่งซื้อเข้ามานะครับสนใจ นี่ก็ช่างนะครับเตรียมพร้อมก่อนส่ง ไปทำบุญพรุ่งนี้นะครับ
ออกไปทางไหน
ตู้นี้ไปที่ไหนนะคิง
ฮะ
ไปที่ไหน
ไปวังน้ำเขียวรู้รู้แค่นี้แหละ
แล้ว วังน้ำเขียว แล้วตู้ไอกรล่ะไปวันไหนไปสตึกอ่ะ
ไป วันไหนดีวันอาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้านะไปสตึกอีกตู้หนึ่งนะครับ
ไปไปไปหน้าสตึก
ไปละอันนี้ไปทำบุญนะครับตู้นี้ไปทำบุญวังน้ำเขียว
ไปไปยัง
อันนี้ตู้ใหม่นะครับ พอดีมีคนขอมาเราก็จัดให้ไปนะครับ ไปแล้วตู้นี้
คนไปรับข้างหน้าไหม
โอเค ของเราก็จบประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ตู้น้ำดื่ม ระบบ R O ตู้น้ำดื่มระบบ R O เอาไป กดกินได้เลยไม่ต้องหยอดเหรียญ นะครับราคาประมาณ หมื่นกว่าถึง สองหมื่น ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับใช้ได้ไม่ต้องหยอดเหรียญ โอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย